ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับนิวโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถเก๋งนั่นเองนะคะ คันนี้เป็น Yaris Ativ นะคะ รุ่น Smart นั่นเอง ค่าตัวของเขาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะคะ เป็นราคาใหม่เรียบร้อยนะคะมาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะ คันนี้จัดครบนะคะ ชุดแต่ง Foresta นะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะ ชุดแต่ง Foresta นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้านะคะ คู่หน้าเลยนะคะ แบบสปอร์ตมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับกันสาดข้างด้วยนะอ่ากันสาดข้างนะคะ เข้ารูปมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เบ้ากันรอยมือจับนะคะ อันนี้ของเป็นของค้างนะคะ ยังยังสินค้ายังไม่ครบนะ ด้านข้างของเรานะคะ สเกิร์ตนะคะ Foresta นะคะ ตัดแดงนะคะ เท่มากๆเลยนะคะอ่าไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอ่าแบบนี้เลย สเกิร์ตนะคะที่เป็นข้อคู่แบบนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ แบบยกอ่าสปอยเลอร์แบบยกนะ ต้องบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้วย สอง จุดนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เราไปดูด้านภายในกันเลย ภายในนะคะกว้างนะคะ ที่วางของเก็บของสัมภาระสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พร้อมกับถาดท้ายด้วยนะคะ แถมให้แบบฟรีๆไปเลย เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในของเรานะคะคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เราได้ ติดตั้งนะคะแอร์หลังให้ด้วยนะคันนี้เป็นรุ่น Smart นะคะ ยังไม่มีแอร์หลังนะ เราแถมแอร์หลังให้ด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อหาเซลล์นินิวได้เลยนะ ซื้อรถ Smart นะคะ ได้แอร์หลังด้วยนะ แถมให้แบบฟรีๆรม หก ดี นะคะ เป็นลายฟ้าดำด้วยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากออกรถโตโยต้านะคะยาริสนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนานถึง สี่สิบแปด งวดด้วยนะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แต่งฟรีครบจบที่เราเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เซลล์นินิวโตโยต้านครธนนะคะ อยากออกรถโตโยต้าโปรโมชั่นดีๆ ติดต่อหาเซลล์นินิวโตโยต้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า หก สาม เก้า หนึ่ง